ชื่นชมน้องเกล Thailands Got Talent สอบติดแล้วค่ะ สาวน้อยจากเชียงรายที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากการมาประกวด Thailand Got Talent ซีซั่นสองค่ะ ปัจจุบันน้องเกลโตเป็นสาวในวัย สิบเจ็ด ปี กำลังเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีในด้านของแพทยศาสตร์ วิทยาลัย วิทยาศาสตร์ จุฬาภรณ์เดินตามรอยพี่ชายที่เรียนด้านแพทย์เหมือนกันแล้วค่ะ ล่าสุดครูก้อยโพสต์ร่วมยินดีกับน้องเกล ผ่านทางอินสตาแกรมว่า สอบติดแล้วยังเห็นภาพน้องเกลยังเป็นเด็กน้อย แป๊บเดียวจะเรียนแพทย์แล้ว ทำงานตั้งแต่ ห้าถึงหก ขวบ เดินทางไปกรุงเทพ เชียงราย ไทย ไต้หวัน ร้องเพลง เล่นดนตรี ท่องหนังสือ นับถือในความมุ่งมั่น ภูมิใจกับน้องเกลและครอบครัว ทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ